นี่เป็นการ ชาเลนจ์การทำก้อนเห็ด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 
หลุดไม้หลุดมือ อย่า
เอาละใครจะมีวิธีทำยังไงมาดูกันเลย นี่คือการทำก้อนเห็ดที่รวดเร็ว นี่ช้าที่สุดในกลุ่มแล้วแต่ก็สวยที่สุดในกลุ่ม คนนี้สาวโรงงานเย็บผ้า สาวโรงงานเย็บผ้าโรงงานเจ๊งเลยมาทำก้อนเห็ด สไตล์ฝีมืออ้ออีกงานอ้อหลายงาน เป็นกุ๊กด้วยนะเนี่ยกุ๊กระดับกุ๊ก ตีก้อนเห็ดนี่รัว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 เลย
ตอนนอนแล้วแย่
ตีมือไปแล้ว
ขอให้ตอนทำไม่แย่
ทุกคนต่างผ่านการโดนตีมือมาทุกคน ไม่ใช่คนตีนะ ไม้ตี ไม้ทุบ หัวไม่มีทั้งนั้นเลย เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป เอาดูเลยดูเลยนี่นี่นี่ดึงแบบดึงงันงันงันเลยนะตรงจุกเนี่ยทำแบบแน่นเปรี้ย นี่กระดาษใส่เข้าไป
นี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้
มัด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  เอา มัดเข้าไป มัดเข้าไป